สองสามวันก่อน ได้เห็นภาพ ภาพหนึ่งน่าประทับใจมาก เป็นภาพ ชายหนุ่ม แต่งชุด ครุยบัณฑิต คณะจุฬาคณะวิศวะจุฬา ก้มกราบ พนักงานขับรถเก็บขยะ เป็นภาพที่ตัดกันมากนะ คนใส่ชุดครุย บัณฑิตจุฬา ก้มกราบ พนักงานขับรถเก็บขยะ ที่น่าประทับใจก็เพราะว่า พนักงานขับรถเก็บขยะนั้นคือพ่อนะ ของผู้ที่เป็นบัณฑิต ชายหนุ่มนะที่เป็นบัณฑิตนี่แกเล่าให้ฟังนะว่า ตั้งแต่เล็กเลย ก็ขับรถ นั่งรถเก็บขยะ ไปกับพ่อ พ่อก็ทำงานหนักมากนะ เก็บขยะ แล้วพ่อก็เล่าว่า เราต้อง ทำงาน แย่งหนอนกินนะ หนอนนี่คือหนอนในขยะ หมายความว่า บางครั้งเนี่ยก็ต้อง อาศัยอาหารที่เขาทิ้งแล้ว เก็บมา กินต่อ แล้วก็ต้องรีบเก็บด้วยนะก่อนที่หนอนจะขึ้นนะ แสดงว่ายากจนมากนะ ตอนเด็กๆเนี่ยเขาก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะ ว่าทำไมพ่อเนี่ย จึงไม่แต่งชุดเท่ๆเหมือนพ่อคนอื่น เช่น ชุดตำรวจชุดทหาร นะ แต่พ่อก็บอกเขาว่าเนี่ย พ่อเนี่ยยากจนนะ แม้ว่าจะไม่สามารถจะให้อะไรลูกได้เหมือนพ่อคนอื่น แต่สิ่งที่พ่อให้ได้คือ โอกาสทางการศึกษา พ่อจะสนับสนุนลูกเนี่ยให้ได้เรียนสูงสุด เท่าที่ลูก จะมีความสามารถ พ่อเนี่ยเคย อยากให้ลูกเรียนทหารนะ แต่พอลูก สอบ เข้าเตรียมทหารไม่ได้ พ่อเสียใจ แต่พ่อไม่ได้ร้องไห้ให้ลูกเห็นนะไปแอบร้องไห้ ลูกก็เลยเกิดความขยันนะ ในส่วนนี้ก็สอบเข้าจุฬาได้ วันที่ประกาศผลสอบนี่พ่อลางานนะ ไปดูผลสอบ แทนลูก แล้วก็ดีใจมากนะที่ลูกสอบเข้าจุฬาได้นะ คณะวิศวะด้วย พ่อดีใจมากนะ น้ำตาซึมเลย ดีใจและภูมิใจที่ลูก สอบเข้าจุฬาได้ ชายคนนี้เล่าว่าเนี่ยตอนเรียนปีสี่เนี่ย วันหนึ่งพ่อโทรศัพท์มา แล้วก็ถามลูกว่า น้อยใจไหม ที่มีพ่อเนี่ยเป็นพนักงานขับรถเก็บขยะ ลูกก็ถามว่าทำไมต้องน้อยใจด้วย พ่อก็ตอบว่าก็ พ่อไม่สามารถจะให้อะไรเหมือนคนอื่น ลูกอยากไปเที่ยวที่ไหนพ่อก็พาไปเที่ยวไม่ได้ลูกอยากกินอะไรพ่อก็ ซื้อ ให้ลูกกินไม่ได้ พ่อนี่ไม่สามารถจะ ให้ลูกได้เหมือนพ่อคนอื่นๆลูกก็เลยตอบว่า ผมภูมิใจนะ ที่มีพ่อแบบพ่อนี่แหละ การที่ พ่อสนับสนุนให้ผมเนี่ย มายืนตรงนี้ได้เนี่ย เป็นความภูมิใจของผมแล้ว ผมไม่รู้สึกน้อยเนื้อ ต่ำใจหรือน้อยหน้าใครเลย คำว่ามายืนตรงนี้ก็คือว่า มาได้เป็นนิสิตจุฬาคณะวิศวะแล้วก็ เรียนจนถึงปีสี่ใกล้จบแล้ว มายืนตรงนี้ได้นี่ก็ถือว่าไม่น้อยหน้าใครแล้วล่ะ ดังนั้นเนี่ย พอก็พูดเช่นนี้เสร็จจบเนี่ย ได้ยินเสียงสะอื้นนะ เสียงสะอื้นของพ่อ พ่อซาบซึ้งใจมาก ที่ลูกเนี่ย ไม่รู้สึกด้อยนะที่มีพ่อนี่เป็นพนักงานเก็บขยะ แถมมีความภาคภูมิใจด้วย พอได้ยินเสียงสะอื้นแบบนี้ ลูกก็เลยพูดอะไรไม่ถูก และสิ่งหนึ่งที่ลูกตั้งใจคือเมื่อ เรียนจบ รับปริญญา ก็จะขอแต่งชุดครุย นะ จุฬาเนี่ย ซึ่งแสดงว่าเป็นบัณฑิตแล้วเนี่ยมากราบเท้าพ่อ กราบเท้าไม่พอนะยังเขียนข้อความนะ พูดถึงความสำนึกในบุญคุณของพ่อนะ บอกว่า ถึงแม้ ฉันจะมีพ่อเนี่ย เป็นพนักงานเก็บขยะเป็นพนักงานขับรถเก็บขยะ แต่พ่อนี่ก็ อุทิศตัวเพื่อลูกมาก เราเหนื่อยด้วยกัน เราหิวด้วยกัน เราร้องไห้ด้วยกัน แล้วก็เราซึมด้วยกัน แต่วันนี้นะ ฉันภูมิใจมากนะ ที่ทำให้พ่อเนี่ย มีความภาคภูมิใจ จะพูดอย่างนี้นะว่าเนี่ย วันนี้เนี่ย ลูกคนขับรถ ลูกคนเก็บขยะ สามารถทำให้พ่อของมันเนี่ย มีความภูมิใจได้แล้ว แล้วก็บอกว่าเนี่ย พ่อ ไม่ต้อง อับอายหรือน้อยเนื้อต่ำใจนะ ไม่ต้องน้อยหน้าใครแล้วล่ะ เพราะพ่อนี่เป็นพ่อที่ดีที่หนึ่งเลย พ่อเป็นคนดีที่หนึ่งเลย ผมภูมิใจในตัวพ่อมาก มันเป็นภาพแล้วก็เป็น ความรู้สึกนะที่ น่าประทับใจมากนะ เพราะว่าไม่ใช่ง่ายนะคนที่มีพ่อเนี่ยเป็น พนักงานขับรถเก็บขยะหรือเป็นพนักงานเก็บขยะเนี่ย <coughs> จะมีความภูมิใจ จะมีความภูมิใจในตัวพ่อนะ เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ย หลายคนเนี่ย น้อยเนื้อต่ำใจนะ มีพ่อหรือแม่ที่ยากจน มีพ่อหรือแม่เป็นชาวนาชาวไร่ หรือว่าเป็นพนักงานทำความสะอาด ไม่กล้าบอกว่า พ่อหรือแม่มีอาชีพอะไร เพราะว่าไปให้ค่ากับ ลาภยศสรรเสริญนะ แต่ที่จริงแล้วเนี่ย ไอ้การที่คนเรามีพ่อหรือแม่ที่รักลูกเสียสละเพื่อลูกเนี่ย มันเป็นโชคแล้วล่ะ แล้วก็ควรภูมิใจนะที่มี พ่อหรือแม่ ที่รักลูกแบบนี้ ส่วนคนที่เป็นพ่อเป็นแม่นี่ ถึงแม้จะมีอาชีพเก็บขยะนะ แต่ถ้าว่าอุตสาหะ ช่วยให้ลูก ได้ประสบความสำเร็จในการศึกษา มันก็เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจแล้ว อย่างที่ บัณฑิตคนนี้แกบอกพ่อว่าเนี่ย พ่อไม่ต้องน้อยหน้าใครแล้วล่ะ เพราะพ่อเป็นคนดีที่หนึ่งเลย แค่เป็นคนดี เราก็ภูมิใจในตัวเองได้แล้วล่ะไม่ต้องน้อยหน้าใครถึงแม้จะยากจนถึงแม้จะมีอาชีพ เอ่อเป็นพนักงานเก็บขยะเป็นคนกวาดขยะ เพราะว่าคุณค่าของคนเราเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่อาชีพ มันไม่ได้อยู่ที่เงินทอง ไม่ได้อยู่ที่ความร่ำรวย ไม่ได้อยู่ที่สถานภาพทางสังคม แต่มันอยู่ที่ความดี ความดีอย่างนี้คือความดี ที่อุทิศตัวเพื่อลูกนะ อันนี้แหละนะก็เป็นสิ่งที่ เป็นแบบอย่างที่ดีมากที่น่าประทับใจ ทั้งตัวผู้เป็นพ่อ แล้วก็ผู้เป็นลูกนะ พวกเราซึ่งเป็นลูกนะก็ขอให้ รู้สึกภาคภูมิใจนะ ในตัว พ่อแม่ของเรา อย่างน้อยก็สำนึกในบุญคุณของท่านแม้ว่าท่าน อาจจะไม่ได้ดี ตรงตามสเปคอาจจะ ชอบกินเหล้าอาจจะเล่นไพ่เล่นการพนัน แต่การที่ท่านรักเรา เสียสละเพื่อเรา อันนี้ก็เป็นเหตุผลมากพอแล้วที่เราจะสำนึกในบุญคุณของท่าน แล้วก็ภูมิใจนะที่ท่านเป็นพ่อเป็นแม่ของเรา เราเตรียมรับพร ทิตังปฏิตังตุมหังขอให้ทผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กล่าว มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ลาขันตุสัพพเทวตาขอราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสทิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ